พัคขวาโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพัคขวาโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพัคขวาโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธาาัสสะนะมัทธาาทุอิมิตสังมหานาธิยา อธิวัฒฐานังสุรขันตานังสัพพะเทวานังอิมินาสก,กาเรนาะสัพพะเทเวปูเชมะข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมบูชาเจ้าแม่นาทีท้าสีทันดร แม่ยานางเรือและเทพย,ยดาทั้งหลายที่สิงสถิตยอยู่หน้าบริเวณปากอ่าวแห่งนี้ด้วยเครื่องสักกาะะทั้งหลายเหล่านี้ด้วยข้าพระเจ้าทั้งหลายจะได้ประกอบกุศลกิจอุทิศสกุศนลให้แก่นายสมพง์ พน,นาพลากูลผู้วายชนณบัรนี้จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคารของนายสมพงษ์พน,นาพลากูลผู้วายชนขอเจ้าแม่นาทีเท้าสีทันดอนแม่ยานางเรือ และเทพพยดาทั้งหลายได้โปรดคุ้มครองรักษาอัธิและอังคารของนายสมพงษ์พันนาพระลากูลผู้หวหยชนและขอได้โปรดอนุโมทนาโดนบันดาลให้ดวงวิญญาณของนายสมพงษ์พันนาพระลากูล ผู้วายชนจงไปสู่สุคติในสัมปรายภพประสบสุขในทิพยาวิมานชั่วนิรนิรันการเทินสาธ